สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาสอนสูตร สองตัวบน หกหางตรงๆให้พี่น้องเนี่ย เอาไปเป็นแนวทาง เอาไปเป็น เลขคำนวณ อ่า ได้คำนวณเองเป็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ สูตรนี้ยังไม่ได้สอนนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าเอาลงให้เบิ่งแล้ว อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่ามันเข้า ตำแหน่งเดียวพร้อมค่ะพี่น้องค่ะทำย้อนหลัง ไปเริ่มจากหนึ่งเดือนแปด สิบหกเดือนแปดหนึ่งเดือนเก้าแล้วก็ งวดล่าสุดสิบหกเดือนเก้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เพื่อนๆเอา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายค่ะตั้ง เอาหลักร้อยกับหลักสิบบวกกัน ได้เท่าไรบวกหาคงที่ ก็ได้เลข หนึ่งโต ได้เลขหนึ่งโตแล้วก็เพิ่มหนึ่งแต้ม แล้วก็เลขหน้ารางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเลขหน้ารางวัลที่หนึ่ง เลขหน้ามันสิเป็นสามหกเจ็ดสามสามหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขรางวัลที่หนึ่งเอาเลขหน้าสามโตมา ตั้งเป็นหลักสิบ เอาหลักร้อยสองครั้ง บวกหลักสิบหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง ได้เลข หนึ่งหลักค่ะพี่น้องค่ะ ได้เลขหลักสิบเอ่อ ได้เลขสองตัวแต่ว่าเอาเลขท้ายตัวหนึ่งแล้วก็ บวกไปหนึ่ง บวกไปหนึ่งแต้ม ได้เก้าแล้วก็สิบแล้วก็สิบเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จับคู่ได้ ได้เป็นเก้าสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ออกสี่หนึ่งตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดต่อมาก็เฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดแบบเดียวกันเลย งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดได้สี่หนึ่งงวดวันที่สิบหกเดือนแปด ได้หกเจ็ด งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าได้หกศูนย์หก เขาตรงๆเลยนะคะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นงวดล่าสุดนะคะพี่น้องค่ะ งวดล่าสุดได้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็แปดสอง สังเกต หลักนี้ไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสามงวดที่ผ่านมามันเข่า มุมนี้ งวดนี้ก็ เจ็ดสองเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นเลขสองตัวบนนะคะ สองตัวบนตรงตรง ศูนย์นี้บอด เข่าตรงบ่ได้กลับเลยแต่ว่ากะ ซื้อเลขก็มีกลับนำเลยเด้อค่ะพี่น้องพี่ค่ะ อย่าสิคือยาวันเด้อค่ะพี่น้องเด้อซื้อเลขยำได้ก็บ่กลับตับแตกทุกรอบ หวังว่าเพื่อนๆคงสิเข้าใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะคันเลข หรือยายวันอธิบายบ่เข้าใจบ่ ยังก็แคปหน้าจอไว้เอาไปแกะ สูตรได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขหกหางหกโตเลขบนตรงๆพร้อม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกเจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืมแปดหนึ่งนี่ก็มักเด้อค่ะ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่ชนหลายสูตรมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่าชนเยอะมากๆ เดี๋ยวเสียมาลงให้อีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะก็ชนเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองคือกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะคันบ่เข้าใจบ่หยังก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่เด้อ ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกเด้อค่ะเดี๋ยวสิ ทำวิธีบวกวิธีนี่เห็นเบิ่งไหม หลักร้อยบวก หลักร้อยบวกหลักสิบ ได้เท่าไรบวกค่าคงที่คือห้า อันหลักหน่วยนี่คือเอาเลขหลักร้อยบวกกันสองครั้ง แล้วก็บวกหลักสิบแล้วก็บวกหลักหน่วยได้เท่าไหร่ก็ เอาเลขท้าย ตัวหนึ่ง แล้วก็เพิ่มแต้มไปค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มแต้มไปอย่างละหนึ่งแต้มเพิ่มไปสามแต้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ตัวเลขมาแล้วก็จับคู่ได้เลยก็สิได้หกหางค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ